โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝาก วี พี เค แอล เอ็น ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเอาเกมบอลหญิงโอลิมปิกก็แล้วกันนะครับน่าสนใจที่สุดแล้วครับไปที่เวลาตีสองตรงนะครับเจ้าภาพฝรั่งเศสจะเจอกับแคนาดาแชมป์เก่าครับฝรั่งเศสนัดแรกเบียดชนะโคลัมเบียมา สามสอง นะครับเฮฟเรนาร์ดกุนซือก็มีผู้เล่นแกนหลักอย่างเคซ่าอาลีจากวิลล่าเกรสเกโยโรจากเปเชนะครับแนวรุกนำโดยคาซาริโนจากลียงรวมไปถึงคาดีเดียนาจากลียงอีกคนหนึ่งครับกองหน้าเป็นมาเรียคาโตโต้กองหน้าจากเปเชนะครับนัดแรกยิงสองประตูใส่โคลัมเบียมาแล้วนะครับในขณะที่แคนาดาแชมป์เก่า ชนะนิวซีแลนด์มา สองหนึ่ง นะครับเบฟฟิตแมนจะกลับมาคุมทีมนะครับหลังจากที่มีประเด็นแม่แบนตัวเองในนัดแรกครับตัวหลักชุดนี้นำโดยวาเนซ่ากิลส์ประกันหลังจากลียงนะครับมีเจสซี่เฟรมมิงกัปตันทีมแนวรุกก็มีโคลาคาร์จากอาร์เซนอลแอชลีย์ลอเรนซ์จากเชลซีนะครับกองหน้าเป็นอาเดนาลีออนครับกองหน้าตัวเก่งจากแอสตันวิลล่าครับเจอกันเนี่ย ถ้าหนล่าสุดต้องย้อนไปปีที่แล้วในเกมอุ่นเครื่องฝรั่งเศสชนะ สองหนึ่ง คู่นี้ก่อนเกมเขามองฝรั่งเศสเป็นต่อนะครับเอาง่ายๆฝรั่งเศสได้เปรียบกับการเป็นเจ้าภาพก็จริงแต่ว่าแคนาดาคือแชมป์เก่าเราจะว่าไปฟอร์มแม่ในนัดที่เบียดกลับมาชนะนิวซีแลนด์ก็เล่นได้ดีโดยเฉพาะครึ่งหลังนะครับเกมแบบนี้พี่เจตมองว่ามีโอกาสออกเสมอครับวัดใจแคนาดาซื้อสองมุมนะครับจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในคืนวันนี้ครับให้เชียร์แคนาดาฟุตบอลหญิงนะครับเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย